จ้าพอดีพี่กดอยู่จ้า
บัวดูบัวดิ
ตัดขาส่งเพลงรอบเรียบร้อยแล้ว รัว
คนหล่อนะ มีสาวๆอยากถ่ายรูปด้วย
ธรรมดาคนเขาหล่อ
คนหล่อนะ
คนหล่อนะ
เห็นทำสร้างบ่
เงี้ยว
เห็นบ่
เห็นจ้า
สวัสดีครับพบกับเรากับเช่นเคยผมนี่เราก็ มาดูเบื้องหลังของน้องนาโนนะผมมาดูเบื้องหลังของน้องนาโน เมื่อกี้แม่ๆผมท่านใดได้เข้าไปดูตรงที่ไลฟ์สดพี่เสือไหมครับ เห็นไหมเห็นฉากหนึ่งที่นาโนทำไหมครับผมน่ารักมากเลยนะครับแม่ๆเพราะว่าผมเห็นแล้วมัน ไม่เคยเห็นแต่ก็กำลังเห็นครั้งแรก นี่นะผมน้องนาโนครับ เนนะ เนนะเนนะเน หนูทำอะไรต้นข่อยเขามันหมดแล้วนะมั้งหญิงเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะหักของเขาพอเลยแล้วเฮ้ย พอแล้วมันหักแล้วนี่เห็นบ่ตัวนึงนี่ เฮ้ยอ้วน ทำอะไร ไม่ใช่บ้านเรานะเว้ย ผมจะพาแม่นั่งดูขอแล้วขออะไรหิวกัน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 หิว หิวแล้วหิวแล้ว หิวกันหิวกันหิวหิวหิว นี่ครับก็เบื้องหลังแม่ FC นะครับที่มาถ่ายละครกับพี่บัว
เบื้องหลังกองอันนี้ฝ่ายอาหาร
อันนี้ฝ่ายอาหารใส่เสบียงอันนี้ฝ่ายเสบียงนะครับ มีทั้งมันเกลียวมีทั้งพุทรา มีทั้งเสบียงทั้ง น้องช้างและเสบียงคนด้วยนะครับมีทุกอย่างเลยนะผมเบื้องหลังของถ่ายละครเป็นพระเอกนางเอกคู่นี้โอเค
นู่นนะครับพี่บัวก็จะ บัวกับโนก็จะไปเข้ากองแล้วนะเราก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ก็คือบริเวณกองนะครับกำลังเซตฉากเซตอะไรกันอยู่ ผม ยาวๆแดงๆนั่นคือนางเอกนะครับ ตาขวางแล้วตาขวางแล้ว ในตัวร้าย ไอ้สักลินดาวร้ายอะ โนบัวจะกินอะไรลูกส่วนเชือกนี้ที่มาเพื่อที่จะพังต้นขี้เหล็กเขาอย่างเดียวเลยนะ ซื้อให้ใหม่ด้วยนะฮะ แต่ปั๊บช่วยโปรโมทได้นะครับตำบังหุงนะครับ FC พี่บัว คนติดตาม1 ล้านอาจจะไปดูประมาณ100-200ก็ดีใจแล้วนะ
ทำด้วยบัวบานพระเอกบัวบานนางเอกนาโน
เฮ้ยหัวพี่ทาทำเรื่องใหม่ปะ
ไม่เขา
สักลินดาวร้าย สักลินดาวร้าย
ฟังที่ซื้อเรื่องกับว่าไปตาฟังว่าไปตาฟังที่ซื้อเรื่องว่าไปตาเขาไปเบิ่ง
เดี๋ยว สักลินคนบาปวะ
แต่สักลิ้นคนดานคืออยู่
สักลินคนด่า สักลินคนด่า เอาละครับเตะผมเหมือนตอนเด็กเลยครับบอลลูกเดียวโอ้โหไม่รู้ทีมไหนครับลุมบอลลูกเดียวไม่มีปีกซ้ายปีกขวาไม่รู้ เขาเตะ มีตำแหน่งเลยฮะ คือบอลเข้าไปแบ็คทีหนึ่งนี่ ผู้เล่นอยู่กองหน้าหมดแล้วตามบอลนะครับ ไปเตะกับโรงเรียนเอกชนโรงเรียนผมโรงเรียนนานาชาติครับ ลุมครับลุมบอลแล้วครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหบอลอยู่ไหนไม่รู้ครับปีกซ้ายปีกขวา อย่าลืมไปดูนะครับผมตำบักหุ่งนะครับ
เขายังไม่อย่าลืมไปดูอะไรนะเขายังไม่
แน่เพื่อเขาออก on air ฉายไงชื่อหนัง
ฉายอะไรล่ะเพิ่งถ่ายทำวันนี้เนี่ย
ชื่อ วันนี้วันแรกเลยวะ
เพิ่งถ่ายทำ
ไม่ใช่วันนี้วันแรก หนัง ชื่อเรื่องว่าตำบักหุ่ง นะครับตำบักหุ่ง เรารับชมกันได้เลยโอ้นี่ไงไฟเหมือนบ้านเลยขอไปใส่ให้บัวนอนได้ไหมนะไฟนั่นนะ เอาไม่ให้จับนะครับผม ล่าสุดครับไม่ให้จับ หนูอย่าไปกินต้นข่อยโรงเรียนลูก เขาปลูกประดับไว้
แต่ที่ดูไม่ใช่คน surin ทุกคนจะเคยเห็นช้าง
ไม่ใช่
เขาก็รู้ว่าบ้านเขามีช้างแต่เขาไม่เคยไปหาไหมกันนั่นแหละ
surin ถิ่นช้างใหญ่แต่ช้างอยู่ไหน
ช้างอยู่
ไม่รู้ช้างอยู่แค่ท่าตูมกับชุมพล
นาโนอย่าไปแกล้งพี่ลินนาโน ไม่ให้จับ โอ้มีเคนมีอะไร
ไฟแจ่มมาก แต่
ไม่ถ้าให้เขาไปอยู่ใกล้พี่บัวสักวันหนึ่งจะเป็นยังไงครับ
ก็เหลือเหมือนที่อยู่บ้านไง
ก็เป็นแบบนั่นแหละเออเป็นเศษนั่นแหละ
สภาพก็เหลือ
โอ้ใครนินทาใครนินทาผม ใครนินทาผม เสร็จยังเสร็จยัง ของกินเสร็จยัง ขอฝากแน่ห่วยคอนหิวเด้
เมื่อกี้คือจาก
พี่พาหลบนิดนึงได้ไหม
ผมไปตัดนี่มา
โอเค
ตัดขาผมเขกได้รอบเรียบร้อยแล้ว
ไปรัว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปถ่ายบ้านตกลงกลุ่มนะ
พี่ นี่ ไอ้หมดกล่องนู้นประตูนู้นก็ไปปักมาแล้ว
ใกล้ไหมอ่ะ
ปักมาแล้ว ประตูฝั่งนู้นอ่ะ ฮะ
ค่ะรัวๆยาวๆค่ะช้างมองกล้องอยู่ไปค่ะ
ประตู
พี่ไม่เปลี่ยนหน้าหน่อยเหรอคะ โอเค ดีค่ะ
ไม่เอาเดี๋ยวช้างหลุดมา
เออมีอาวุธด้วยต้องมีอาวุธด้วยนะ
ลุยยิงลุกไม่ค่อยขึ้นอยู่
1 2 1 2ไปรัวๆจ้า3 4ไปอีกจ้าไปอีกพี่กดอยู่จ้า
บัวดูบัวดิ
โอเค
เอาไหมหนูเอาไหม เอาดู
ไปถ่ายได้ผมเข้าไปถ่ายได้เลยครับ
จับได้ไหมคะ
ถ่าย
ช้อนเงินหน่อย ถ่ายช้อนเงินก่อน
ไม่มีโทรศัพท์เลย
น้องไม่เอาไม้ใช่ไหมเดี๋ยวไม่อยากเครื่องถ่าย
หัวดูบัวไปนะหัว
โพสเลยโพสเลยพี่กดอยู่ โพสเลยได้ไหมคะจับได้
คนหล่อนะ มีสาวๆอยากถ่ายรูปด้วย
ธรรมดาคนเขาหล่อ
คนหล่อนะ
เขาหล่อนะ
โอเคส่งลงกลุ่มนะ ส่งลงกลุ่มให้นะ
โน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 ไม่พอใจแล้วโนนะ โนบอกชิวๆ สาวมาแสดงหนัง
กันลุ้น
ลุ้นอยู่ใช่ไหมสุดยอดเลย เตะแรงมากเลย โอ้ โอ้ลูกน่าสงสารจังเลย โอ้ นักแสดงมาแล้วจ้า นักแสดง
หนูปวดฉี่
อันนี้ยังไม่เข้าเลยฝ่ายชายยังไม่ได้เข้านะครับ <laughs> หัวชอบหัวฮะ ได้ทุกท่าใช่ไหม
ปวดหัวนั่งอยู่นี่
ปุ๊บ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  เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ acting ได้เรา
พวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนไหมหรือไม่ไป
ไม่ไปนอน รถเกี่ยวมา ตื่นเลย มันไปลูกไม่ต้องกลัวลูก นาโนกลัวรถเกี่ยว นางเอกกลัวรถเกี่ยว อ้าวคึกคึก เอาเอา เอา เอา นักแสดงหนุ่มหน้าใส บัวบาน คิวแสดง5 โมง ไอ้อ้วน โน โนหนูไม่ไปแสดงหนังเหรอลูก โน ไปแสดงหนังลุก โอ้ถีบอ้นดิ โนลุกเดี๋ยวพี่บัวไปนู่นแล้วหนู
กี่ตันเนี่ยอย่างเงี้ย3 ตันได้ไหม
กี่ตัน
2 ตันครับ2 ตัน 5 2 ตัน 100
ตันนะไม่ถึง
ไปแล้วครับเด็กเตะบอลไปแล้ว
ทำไมร้องเลย
โวยวายใหญ่เลย เข้าโกเข้าโก ผมจะเป็นโกครับ เดี๋ยว นี่อาชีพด้วยครับหาวนี่ ชอบเล่นยากอย่างงี้ ผมจะเป็น super save แต่ทำไมนักแสดงมอมแมมเลยลูก ไม่มีคนแต่งหน้าให้เหรอ
ปลูกเต้นกับหญ้า
ชนต้นขี้เหล็กไอ้อ้วน
พ่อปลูกต้นหญ้าหน่อย้
โอ
พ่อปลูกหญ้าหน่อย โอ้
ถ่ายเป็นวัน ออกประมาณ2 วิ โอ้ย โกอะไรวะ สู้โนก็ไม่ได้เอ้ย สู้นาโนก็ไม่ได้โกดิ หล่อเชียว ผมเตะบอลครับพ่อ แต่ไม่กล้าเตะมันโนโนนี่เตะเก่งมาก อ้วน ขวัญใจ แม่แม่ จับไม่เก่งเลยลูกเอ้ย บัวจะเข้าฉากครับ ตอนนี้เขามาเจอนักแสดง ให้พวกได้อยากเพื่อผู้ได้อยากขึ้นสร้าง ที่นี่รีบบ่ จับเบิ้งจับสั่งมาไปพาไปจับดิ้น จับเบิ้งจับเบิ้ง
อืม
บัวไม่เอาลูก
ผม นี่ครับอันนี้คือผู้มาให้กำลังใจพี่บัวนะแม่ๆดู แต่ผมมีแต่ผู้แบบมาคือ ประเด็นมานั่งให้กำลังใจพี่บัวแต่บอกว่าให้คอยอยากไปขี่ทางให้คอยซื้อช้าง20 บาทได้บ่ได้อายุ20 บาทได้ขี่แล้วพี่น้อง เอ้ โอ้ครับผมกำลังโอ้นี่คือกองเชียร์ พี่บัวกองเชียร์พี่บัวครับผม เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวผม นักเขาเรียกอะไรนะไอเขาเรียกอะไรนะ มือโกอะไรมือโกอะไรนะ มือโกเงินแสน นักแข่งทองคำ
ไอ้ให้เมียมัน
มันได้มีเมียมันได้มีครับมันได้มีมันได้มีมันได้มี เอ้ โอ้โหนักแข่งเตะสายฟ้า สุดยอดเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยดูพ่อดูพ่อนะดูพ่อนะว่า เอ้ยติดมือติดมือ ติดมือเมื่อกี้
ไม่ใช่เหรอ ช้างสู้ช้างไม่
ว่าอย่างนะ
มันบอกว่า
ผู้ใดมาผู้ใดมาผู้ใดมา
นี
โอ้ผู้นี้ที่ว่าสั่งคำสั่งไง
่
โอ้ยมันใหญ่บ่ใส่มันใหญ่บ่ โอ้ พี่น้อง
มีคนเขาบอกว่าเป็นแมวอันนั้นสีน้ำสีอันนั้นอะเป็นแมวโปเซียเหรอ อันนั้นมันก็บอกว่าเป็นหำเสีย
โอ้ยเนาะ แก๊งนี้อันตรายนะบุคคลครับพี่น้อง เนี่ยดูตั้งท่านะ ปุ๊บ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  เอ้ยโอ้โห แต่งแค่เสียไฟฟ้าดูเตะคือลูกไม่ได้เป็นอะไรนะดูพ่อนะแม่ดูพ่อนะ เอ้ยโอ้โหนักเตะแข่งกับไฟฟ้า เฮ้ยโอ้โหจะมองจะมอง โอ้ยโยนไม่ถึงครับผมโยนไม่ถึง แม่ดูว่าผมพี่บัวจะมองฟุตบอลนะครับ
เจ้าเคยโดนมัน ฝาดบ่ ไม่ใช่
เอ้ยโอ้ยใครโยนถึงหัวมันโยนถึงดัง
ควานสางมีผู้ใหญ่โดนมันฝาดบ่
บ่มีครับ
บอก ช้างสูงกว่าคน ไม่ใช่คน สูงกว่าช้างเอ้ยไม่ใช่
เอ้ยโยนมาถึงเจ้าเทียพี่น้อง
สั่งเจ้าซื้อมาเลี้ยงหรือว่า เลี้ยงซื้อเลี้ยงเอง
เป็นสั่งพี่ไส้ สั่ง ไอ้ ตั้งท่าแล้ว
เจ้าเอาสั่งไม่กี่ตัว เจ้าสั่งไม่กี่ตัว
มาสอง
ในนั้นมัน ในที่สั่งนอนมันเหลือสั่งอีกบ่ ในหมองสั่งนอนมันเหลือสั่งอีกบ่
มีอยู่มีอยู่
ฮะ
เอ๊
เจ้า ทั้งหมดเจ้ามีสั่งกี่ตัวอ่ะเย้
ลายตัวอยู่
ช้างตัวนี้ ซื้อ5,000เจ้าขายสั่งตัวนี้กี่บาท
บ่ขายบ่ได้ตัวนี้มันสั่งดาราขายบ่ได้ดอก
ขายตัวใดเลยเนี่ย
ขายบ่ได้เลย
ของเขาซื้อช้างคนนี้100 บาท ผิว ไอ้ต้องเขาดึงหูมันเจ็บบ่พยาหูแห้ง
เอ้ยย้อนมาถึงคนยังเทือพอกับพ่อเลย
ไอ้ ต้องเขาดึงหูมันเจ็บบ่
อย่างนะ
ต้องเขาดึงหูสั่งเจ็บบ่
บ่ได้ดึงแห้งเขาแค่มือคือแบบจับซื้อก็ดึงมากไงเขาบ่ได้ไปดึงแห้ง ไอ้โอ้ยดูค่านะผมดูท่านะ
หูมันหนาหรือมันแข็ง มันหงุดหงิดบ่ถึงมันหอง
ให้ดูนะ
เจ้าได้เอาสองสูบบ่
surin surin
สองเจ้าสูบบ่หยัง
ไพ่บัวบาน
ใบบัวบาน
พายบัวบาน Elephant Thailand
เขาหูจักส่งใน YouTube แล้วแหละพายบัวบาน
ไพ่บัวบานว่าเขาจะซื้อว่าบัวบานไผ่
พายบัวบาน YouTube นะ ตอนมันหงมันเป็นอย่างอะ มันหงุดหงิดหรือว่ามันอยากกำหง ผมอยากหูไอ้ฟังภาษาต่างหูเรื่องบ่ ช่างได้ล่ะบ่ ไอ้ที่มันบอกเมื่อกี้มันบอกว่าหยัง
บ่คือสร้างหูภาษาเฮาแต่เฮาบ่ฮู้ความหมายเขาแต่คือ แล้วผมก็ เห็นบ่ได้
ก็ FC ครับ FC ครับ ก็กลับบ้านครับวันนี้ถ่ายเสร็จแล้วนะ40+1เอ้ยไม่ใช่
อะไร40บวก 1ตำบักหุ่ง
นี่นะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับเดินหนังถามเขาแล้วว่าหนังเข้าโรงนะครับ หนังเข้าโรงก็ไปดูได้นะครับแม่ไปดู
ของเขาลง
บัวบานกับนาโนแสดง ตำบักหุ่งได้นะครับ
เมื่อใดล่ะใช่เมื่อใดล่ะ
โมหูเขากำลังถ่ายในสองมือ
ใช่เสมอ
โอเคฝากกด subscribe กดดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ เห็นทำสร้างปะ
จบ จากเงียว
เห็นปะ
เห็นจ้า ยี่มันเงียว มัน สั่นจังว่า
เยี่ยเยอะมากอ่ะ
นั่น เงียวโคตรหลาย
การงานไม่ดี โชคลาภไม่มี ของมันต้องมี แหวนหางช้าง ทักเข้ามาได้ที่เพจ น้องบัวบานของแท้ 100%